แต้มสิบ เท่านะครับเพื่อนๆอีกแล้วครับผมพี่ไก่ครับผม drop เข้ามาใบแรกสวยงามครับ พี่ไก่คู่กับบังโซนะครับ อีกทีมก็แบมมังคู่กับอาแซนะครับ แบมมังวางมาใบนี้โอ้โหแข็งแรงครับผม แต่ว่าก็เปลี่ยนนะครับ สิบเท่านี้หากันทีมละแต้มนะครับเพราะว่าเราเล่นกันสิบ สิบเอ็ดแต้มทีมไหนได้อีกแต้มชนะครับผม พี่ไก่ drop เข้ามาสวยงามเปลี่ยนครับ ใบแรกนี่ของพี่ไก่ถือว่าดีนะครับอยู่ข้างหน้าใบที่สองจากแคนนอนไม่แคนนอนผ่านมาก็เปลี่ยนแล้วนะครับเพื่อนๆอาแซนะครับเลือกที่จะตีแล้วครับ อาแซตีโดนเต็มๆออกไปได้ครับเปลี่ยน พี่ไก่ครับ ใบที่สามวางมาใบนี้ออกขวาครับเพื่อนๆโอ้โหน้ำหนักดีครับแต่ว่าออกขวาน่าเสียดายครับผมใบนี้ แต่ว่าบังโซะนะครับคู่กับพี่ไก่ครับผมข้างหน้าเป็นของตัวเองน่าจะเข้าได้ครับแบบนี้ บังโซวางมาเอ้าแรงครับแต่ว่าก็เปลี่ยนครับสวยงาม เอานะครับโอกาสเป็นของทีมแบมังกับอาแซครับผมตีเพื่อชัยชนะครับ ใบที่สองของอาแซ ตี โดนครับผมออกไปได้ครับ เปลี่ยน มาครับ บังโซวางมาแรงอีกแล้วแคนนอนของพี่ไก่เข้ามาเปลี่ยนเฉยเลยครับเพื่อนๆโอ้โหสวยงาม เอาครับตอนนี้ลูกเหลือสามต่อหนึ่งนะครับ อาแซตีเอาโดนนิดเดียวครับเพื่อนๆแบบนี้ยังต่ออยู่นะครับ โอ้แต่ว่าเหล็กยังได้เปรียบอยู่เหล็กหนึ่งครับผมของทีมอาแซกับแบมังครับผม ทำยังไงครับ จะตีหรือจะเข้าครับเพื่อนๆ แล้วแต่เขานะครับเขาตัดสินใจแล้วครับตอนนี้ เลือกตีครับโดนออกไปได้สวยงามครับเอาแล้วเหลือแต่ลูกต่อลูกแล้วครับทีนี้ บังโซถ้าเข้าเปลี่ยนใบมังก็น่าจะตีแน่นอนครับผม เอานะครับ บังโซวางมาสวยงามเปลี่ยนเอาแล้วลูกนี้บีบแน่นอนครับผม ถ้าตีโดนจะชนะครับถ้าแก่นไม่ออกถ้าตีไม่ถูกอีกทีมก็จะชนะเช่นกันครับผมเอาละครับใบสุดท้ายลุ้นที่ใบมังครับ
กดดันกดดัน <laughs> อย่ากดดันตัวเอง
เอานะครับแบมังใบสุดท้าย
อย่ากดดันตัวเอง
ตั้งท่าได้แล้วก็เล็ง แล้วก็ยกขึ้นมาตีโดนของตัวเองออกไป ทำให้ทีมของบางโซกับพี่ไก่ชนะไปครับผมดีใจด้วยครับ